ก่อนอื่นเราขอบอกว่าคำว่า การสอบปากคำของคุณที่เราถือว่าผิดพลาด แอนเดรียหัวเราะและขอโทษ แล้วทอมก็พูดว่า มันเป็นอิทธิพลของประเทศนี้ที่คุณเข้ามา ขณะที่แอนเดรียกำลังปรับเครื่องรับวิทยุ จอห์นถามคำถามบางอย่างในนามของฟินลิสเธอสับสนและกังวลกับข้อมูลที่พวกเขารายงานให้เธอทราบจากการสื่อสารครั้งก่อนกลาง ว่าจากข้อมูลทั้งหมดนั้น เธอคือผู้ไม่มีเจตจำนงเสรี แต่หลังจากการลงจอดแล้ว เธอจะมีอิสระที่จะเลือก หากเธอปรารถนาเช่นนั้น เพื่อกลับบ้าน ทอมอธิบายว่า เมื่อสิ่งมีชีวิตองค์นี้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมายังโลกนี้ คำมั่นสัญญาของนางคือไปชั่วระยะเวลาหนึ่งจนกว่าจะสิ้นสุดการลงจอด นี่คือขีดจำกัดเวลาที่เธอได้ดำรงอยู่ทางกายภาพในเวลานั้น จนกว่าการลงจอดจะเกิดขึ้น จะมีข้อจำกัดเกี่ยวกับเจตจำนงเสรีของเธอ เนื่องจากเธอได้มอบมันให้ทั้ง 9 คนโดยสมัครใจในขณะที่เธอจุติด้วยคำมั่นสัญญาที่ครบถ้วนและไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น เธอจะมีอิสระที่จะกลับบ้าน ซึ่งไม่ได้หมายถึงบ้านทางกายภาพของเธอ แต่หมายถึงสถานที่กำเนิดของเธอ อย่างไรก็ตาม คำมั่นสัญญาของเธอจะคงอยู่ตราบเท่าที่เธอเลือกที่จะยังคงอยู่ในร่างกาย ซึ่งสภาหวังว่าเธอจะทำเช่นนั้น เพราะหลังจากการลงจอดแล้ว จะต้องติดตามผลเป็นเวลาหลายปีเพื่อให้ทุกคนทำ ทอมกล่าวว่าช่วงเวลาระหว่างนี้จนถึงการลงจอดคือ สิ่งที่หนังสือของคุณเรียกว่า Armageddon และกำลังจะเรียกร้องอย่างมากจากทั้งสามเรื่อง แอนเดรียซึ่งปรับวิทยุเสร็จแล้วและเข้าร่วมการสนทนาอีกครั้งตั้งข้อสังเกตว่าในช่วง2 วันที่ผ่านมาเขารู้สึกเหนื่อยและหมดแรงอย่างผิดปกติเมื่อพูดถึงข้อเรียกร้องและเท่าเขารู้สึกเช่นนี้ในตอนต้น งานที่เขาสงสัยว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป ทอมอธิบายว่าร่างกายของเขาต้องปรับตัวให้เข้ากับการทำงานในพื้นที่ขนาดใหญ่กว่าเดิม และเมื่อมีการเรียกร้องมากขึ้น พวกเขาก็จะค้นหาทรัพยากรภายในตัวเองเพื่อตอบสนองความต้องการ เซอร์จอห์นคงจะเข้าใจเขากล่าว และใช้การเปรียบเทียบของการขับรถเป็นเวลานานโดยไม่หยุดพัก ซึ่งน่าจะเป็นการอ้างอิงถึงอาชีพในอดีตของจอห์นในฐานะนักแข่งรถระดับนานาชาติ เขากล่าวว่าพลังที่พวกเขาแผ่ออกมาในช่วง2 วันที่ผ่านมาได้ก่อให้เกิดความคิดมากมายเกี่ยวกับสันติภาพและการปราบปรามการรุกรานในพื้นที่ที่เรากำลังทำงานอยู่ยอนซึ่งยังมีปัญหากับแนวคิดเรื่องการถ่ายเทพลังงาน จึงถือโอกาสแสดงความสงสัยว่าพลังงานที่ส่งไประหว่างการทำสมาธิจะก่อให้เกิดผลอันใหญ่หลวงเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดเพื่อตัวเขาเอง ในเวลานั้นเขาไม่รู้สึกว่าเขากำลังแจกอะไรออกไป เราเข้าใจสิ่งที่คุณหมายถึงทอมพูดแต่คุณไม่มีเวลาและความอดทนที่จะรู้สึกและเราขอให้คุณจำไว้ว่า การกระทำไม่จำเป็นเสมอไป ความเป็นอยู่เป็นสิ่งจำเป็น เซสชันการสื่อสารในวอร์ซอนี้ยุติลงกระทันหันเมื่อมีโทรศัพท์ดังขึ้นในห้องพักของโรงแรมที่พวกเขาถือโทรศัพท์อยู่แอนเดรียตอบ แต่ไม่มีใครพูด แม้ว่าเขาจะรู้ว่ามีคนอยู่อีกด้านหนึ่งของสายอยู่ 2-3 วินาทีก่อนที่การเชื่อมต่อจะขาด พวกเขาคงจะตรวจสอบพวกเราอยู่เขากล่าว และกลับมาเพื่อสื่อสารต่อ แต่ทอมไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้ว และเขาต้องทำให้ฟินลิสหลุดจากภวังค์ พวกเขาไม่มีโอกาสถามทอมเพื่ออธิบายเหตุการณ์นี้ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น เมื่อพวกเขาจัดเซสชั่นแรกในโรงแรมของพวกเขาในอังการา การเดินทางจากโปแลนด์ไปตุรกีทำให้เกิดประสบการณ์อื่น ๆ ที่พวกเขาอยากถามทอมเช่นกัน กระเป๋าเดินทางของแอนเดรียหายไปที่สนามบินเป็นเวลา1 ชั่วโมง ฟินลิสเคยเห็นมันบนรถเข็นที่มาจากเครื่องบินแต่มันไม่ปรากฏขึ้นในบริเวณรวบรวม และเมื่อแอริจารายงานว่ามันหายไป เขาต้องรอ1 ชั่วโมงก่อนที่จะพามันมา โดยพนักงานยกกระเป๋าที่ไม่พูดภาษาอังกฤษและปรากฏตัวขึ้น โดยจากฝั่งตรงข้ามของอาคารไปยังบริเวณขาเข้า จากนั้นจอห์นสังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่สนามบินที่เขาสงสัยว่ากำลังสังเกตพวกเขาอยู่ และความสงสัยของเขาก็เพิ่มขึ้นเมื่อเขาเห็นชายคนเดียวกันที่โรงแรมของพวกเขาในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่บางคนอาจสนใจการเคลื่อนไหวของพวกเขาหรือไม่ ดูเหมือนเป็นความคิดที่แปลกประหลาด แต่ถึงแม้ภารกิจของพวกเขาโดยพื้นฐานแล้วไม่เกี่ยวกับการเมือง และพวกเขาไม่ได้เข้าข้างในสถานการณ์ในตะวันออกกลาง พวกเขาก็ตระหนักดีว่าหากทราบกิจกรรมของพวกเขาแล้ว เจ้าหน้าที่ของรัฐก็อาจดูเหมือนไม่เป็นเช่นนั้น พวกเขามักจะมีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับระดับความสนใจอย่างเป็นทางการในตัวพวกเขา และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงควรประพฤติตนอย่างไร และความแตกต่างเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของความยากลำบาก ปัญหา และความตึงเครียดระหว่างบุคคล ซึ่งเพิ่มดราม่าของการเดินทางครั้งนี้ ทอมยืนยันความสงสัยในการสื่อสารครั้งแรกที่อังการา เขากล่าวว่าการสื่อสารในโรงแรมวอร์ซอหยุดชะงักเนื่องจากมีการเปิดใช้งานอุปกรณ์ดักฟัง และหากสิ่งที่เกิดขึ้นถูกบันทึกไว้ คุณจะอธิบายได้ยากลำบากมาก พวกเขาถูกตำหนิว่าไม่ระมัดระวังในการสนทนา เมื่อคุณคิดว่าคนรอบข้างไม่เข้าใจคุณ คุณกำลังถือว่ามีข้อผิดพลาด จอห์นถามว่าพวกเขาทำผิดเมื่อใดและที่ไหน ทอมตอบว่าในสถานที่รับประทานอาหารซึ่งเตือนพวกเขาว่าพวกเขาเคยคุยกันเรื่องงานในห้องอาหารของโรงแรมในกรุงวอร์ซอ แต่ละสองครั้งนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะใกล้เคียง ความสงสัยว่าสิ่งของในกระเป๋าเดินทางของแอนเดรียได้รับการตรวจที่สนามบินนั้นถูกต้อง แต่ไม่พบอะไรเลย เหตุผลส่วนหนึ่งที่พวกเขาถูกมองด้วยความสงสัยก็คือพวกเขาไม่ได้ประพฤติตนเหมือนนักท่องเที่ยวเพียงพอ และตอนนี้พวกเขาควรใช้เวลาเพิ่มอีกวันในอังการา เพียรพยายามทำตัวและทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยว พวกเขาควรอยู่ด้วยกันตลอดเวลาและระมัดระวังสิ่งที่พวกเขาพูดในที่สาธารณะ แต่พวกเขาจะสามารถพูดคุยได้อย่างอิสระในห้องพักในโรงแรม ในขณะเดียวกันพวกเขาสามารถทำงานที่ดีต่อไปเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ทางการเมืองที่ระเบิดได้ เกี่ยวกับสถานะการเล่นในเกมสงครามปัจจุบันทอมรายงานว่า โซเวียต รัสเซียไม่ได้คำนับประเทศของคุณด็อกเตอร์พวกเขาจะไปถึงจุดหนึ่งแต่ไม่เกินจุดนั้น และในเวลานี้ พวกเขากำลังพิจารณาความเป็นไปได้ที่จะทำมันเองและบอกว่าประเทศของคุณทำมันแล้ว สิ่งสำคัญคือพลังที่คุณทั้งสามสร้างขึ้นจะขัดขวางความคิดของโซเวียตรัสเซียเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่คุณจะต้องอยู่ในอิสราเอลไม่เกินวันที่ 24 ของเดือนพฤศจิกายน แอนเดรียถามว่าพวกเขาจะทำอะไรได้บ้างในอิสราเอล เนื่องจากดูเหมือนว่ามีการตัดสินใจที่สำคัญทั้งหมดเกิดขึ้นที่อื่น และทอมตอบว่า ผู้นำของอิสราเอลจะได้รับพลังในการตัดสินใจและการเจรจาที่เหมาะสมโดยอาศัยพลังงานของคุณ แผนขัดขวางการส่งสัญญาณโทรทัศน์และวิทยุในช่วงวันที่ 18 ถึง 22 พฤศจิกายน ยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาได้เรียนรู้และจะดำเนินการไม่ว่าสถานการณ์ระหว่างประเทศจะเป็นเช่นไรก็ตาม การพูดถึงอารยธรรมที่จัดการโครงการนั้นทอมกล่าวว่ามันอาจไม่เต็มกำลัง แต่มันจะเป็นจุดเริ่มต้น นอกจากนี้ยังอาจเป็นโอกาสที่จะเตือนผู้คนทั่วโลกถึงสิ่งที่รัฐบาลของพวกเขามีอยู่ในใจขณะนี้เราเอาชนะการทดลองได้แล้วเขาบอกพวกเขาราวกับจะแสดงให้เห็นความจริง วิทยุของแอนเดรียซึ่งตลอดการสื่อสารยังคงถูกปรับและเงียบตามความถี่ที่ระบุ เริ่มต้นในขณะที่เซสชั่นใกล้เข้ามาเพื่อปล่อยเสียงแปลกๆ ซึ่งเป็นเสียงค้อนมอของเสียงงอจากเครื่องดนตรีพร้อมกับแตรทองเหลืองเด่น นั่นคือเสียงของอันติมาเหรอ จอห์นถามใช่ พวกเขากำลังทดสอบทอมพูด และเมื่อได้ฟังเทปในวันนี้และได้ยินการตอบกลับของแพทย์ทำให้ใครกลาง ก็ถามคำถามอีกครั้ง เขาเป็นคนบอกความจริงหรือเป็นนักฉวยโอกาส เสียงนี้ไม่เหมือนกับสิ่งใดๆ ที่ใครๆ ก็คาดหวังจะได้ยินทางวิทยุอย่างแน่นอน แม้แต่ในตะวันออกกลาง ค่อนข้างเหมือนกับวงดนตรีทองเหลืองที่เล่นดนตรีอย่างบ้าคลั่งกลางสนามรบ แต่ในการถอดความโปรสเปโรของเชคสเปียร์ว่าอากาศเต็มไปด้วยเสียงรบกวนและดังที่ครูแสดงให้เห็น ผู้ชายสามารถชี้นำได้ไม่สิ้นสุด วันพิเศษในอังการาทำให้จอห์นและแอนเดรียมีเวลาว่างและมีโอกาสที่จะพิจารณาปัญหาบางอย่างที่พวกเขารู้สึกว่ากำลังบ่อนทำลายประสิทธิภาพในการทำงานของพวกเขา ในเซสชั่นอังการาครั้งที่สองพวกเขาหารือเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้กับทอมและการสนทนาซึ่งกินเวลา1 ชั่วโมงนั้นน่าสนใจทั้งในฐานะหลักฐานของความเข้าใจของทอมและสำหรับความกระจ่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์และปัญหาระหว่างบุคคลของฟีส แอนเดรียและจอห์นในเรื่องนี้ เวลา ข้าพเจ้าจะต้องสรุปสั้นๆ ในบริบทปัจจุบัน และการสรุปดังกล่าวจะไม่สื่อความหมายได้หนักแน่นเท่ากับการฟังเทปการอภิปราย ด้วยการให้และรับและการกล่าวซ้ำกลาง ในแบบที่น่าประทับใจที่ทอมใช้โจโซกราตีสการตั้งคำถามและการวิเคราะห์ทำให้จอห์นแดละอันดอริจาต้องเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์โดยพื้นฐาน อย่างที่พวกเขาเห็นในตอนแรก สถานการณ์ก็คือฟินลิสกำลังก่อปัญหาให้พวกเขาด้วยการเป็นคนเจ้าอารมณ์และบางครั้งก็ดูไม่เต็มใจที่จะทำงาน และดังที่เธอบอกแอริจาเมื่อหลายวันก่อนว่าเธอเหงา เขาแนะนำว่าสิ่งต่างๆ อาจจะดีกว่านี้เท่าเธอ สามีของเธอกับเธอ นี่ไม่เป็นความจริงทอมพูด แต่แอริจาแย้งว่ามันต้องเป็นเช่นนั้น เพราะฟินลิสเองก็บอกว่าเธอเหงาคุณไม่เข้าใจทอมพูดอย่างเด็ดขาด จอห์นจึงพยายามอธิบายว่าช่วงนี้ฟินลิสต้องการความสนใจมากกว่าเมื่อก่อนมาก เธอเป็นเหมือนเด็ก และเมื่อถึงเวลาทำงาน เธอมักจะหาเหตุผลที่จะเลื่อนงานหรือทำอย่างอื่นอยู่เสมอ คุณกำลังอ่านสถานการณ์ที่ไม่มีอยู่จริงทอมกล่าวจงมองเข้าไปในหัวใจของคุณเองสิ ทั้งสองคน แอนเดรียทำเช่นนั้น และยอมรับว่าเขามีปัญหาเดียวกันในระดับหนึ่ง และจะรู้สึกดีขึ้นถ้ามีเพื่อนร่วมทางอารมณ์ในการเดินทางเหล่านี้ และเขาถามว่ามันอาจไม่ช่วยบรรเทาความเครียดและความตึงเครียดระหว่างบุคคลบางส่วนได้หรือไม่หากพวกเขาเดินทางด้วย สหายดังกล่าว ทอมยอมรับว่าไม่เข้าใจคำถาม และแอนเดรียต้องสะกดคำนั้นออกไปก่อนที่ทอมจะบอกว่าเขาจะปรึกษา ขณะที่เขากำลังให้คำปรึกษาจอห์นบอกแอนเดรียว่าเขารู้สึกไม่เหมือนกับที่เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และแอนเดรียก็พูดว่าฉันไม่ต้องการให้คุณรู้อะไรเป็นพิเศษ แต่มีเรื่องทางอารมณ์อยู่ในอากาศตลอดเวลาและเมื่อทอมปรึกษากันแล้วถามว่าพวกเขาคิดว่าการปรากฏตัวของคนอื่นจะส่งผลต่องานอย่างไร เขาย้ำอีกครั้งว่าเขาคิดเช่นนั้น จะช่วยป้องกันไม่ให้ปัญหาทางอารมณ์ไร้สาระเกิดขึ้นตลอดเวลา ใครคือปัญหาทางอารมณ์ ทอมกล่าวว่า ทั้งจอห์นและฉันรู้สึกว่ามันคือสิ่งมีชีวิต ฟิลลิส ในลักษณะใด เธอเหงา เธอพูดอย่างนั้น คุณกำลังสร้างปัญหา คุณไม่เข้าใจ ฉันขอโทษ แต่คุณคิดผิดเธอบอกฉันเองว่านั่นคือปัญหาของเธอ เธออารมณ์เสียเพราะความเหงาและเอาเรื่องราวออกไปเล็กน้อย และคุณไม่มีความรู้ในการทำแบบเดียวกันเหรอ แอนเดรียเริ่มโกรธเคือง เขาพูดว่าฉันไม่รู้สึกเหงานั่นไม่ใช่ปัญหาของฉัน และฉันคิดว่าเรากำลังเข้าสู่ทางตันซึ่งไม่ได้ยกระดับมากนัก คุณพูดถูกทอมพูดอย่างสงบแต่คุณไม่เข้าใจ ฉันไม่คิดว่าคุณกำลังพยายามเข้าใจเรา และฉันไม่รู้ว่าทำไม เราเข้าใจสิ่งที่อยู่ภายใน ตอนนี้คุณจะพูดไหมเซอร์จอห์น หลังจากการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ซึ่งความโกรธเคืองของแอนเดรียใกล้จะเปลี่ยนเป็นความโกรธ จอห์นพยายามที่จะประนีประนอมและมีเหตุผล เขาบอกว่าปัญหาส่วนหนึ่งของฟิลลิสอาจเป็นเพราะเขากับแอริจาไม่ได้ให้การสนับสนุนเธอเท่าที่ทำได้ และพวกเขาสามารถพยายามช่วยเหลือในอนาคตด้วยการใกล้ชิดกันมากขึ้นและให้การสนับสนุนมากขึ้น แต่ทอมไม่พอใจกับสิ่งนั้น เขาต้องการให้พวกเขาตรวจสอบคำถามว่าปัญหาหลักอยู่ที่ความเหงาของฟิลลิสจริงๆ หรือไม่แอนเดรียกล่าวว่าเกี่ยวกับงานนี้ เขารู้สึกว่าปัญหาคือเธอขาดความกระตือรือร้นและไม่เต็มใจที่จะยอมรับความรับผิดชอบทั้งหมดของงาน ตัวอย่างเช่น เมื่อพวกเขาพยายามเปิดเทปการสื่อสารให้เธอฟัง จิตใจของเธอมักจะล่องลอยไป นั่นคือเท่าเธอไม่อยากเผชิญกับสิ่งที่เทปพูดจริงกลาง ยอนสนับสนุนการตีความนี้โดยกล่าวว่า ใช่มีความไม่เต็มใจนี้ เธอบอกว่าเธอจะทำงานตลอดไป แต่หลายครั้งเธอก็ค่อนข้างอารมณ์เสียก่อนที่จะทำงาน และฉันไม่เข้าใจเรื่องนั้น คุณเข้าใจว่าไม่ใช่การสื่อสารทอมพูดอย่างตรงไปตรงมา แพทย์ควรเขาถามว่าเธอเคยปฏิเสธที่จะทำงานเพื่อไปที่ไหนสักแห่งตามที่งานกำหนดหรือไม่ พวกเขาต้องยอมรับว่าเธอไม่เคยปฏิเสธเลยจริงๆ และคุณเข้าใจหรือไม่ว่าสิ่งสำคัญสำหรับหลายสิ่งหลายอย่างที่จะไม่อยู่ในจิตใจของความเป็นอยู่เขาพูดโดยบอกเป็นในว่านี่คือสาเหตุที่ฟิลลิสไม่เต็มใจที่จะฟังเทปอย่างตั้งใจ พวกเขาก็ต้องยอมรับเช่นกัน แล้วปัญหาคืออะไรฉันคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างคุณของเราที่เป็นปัญหาจอห์นกล่าว ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสาม แอนเดรียตอบว่าทั้งสามคนมีปัญหาส่วนตัวอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เขาคิดว่าเขาและจอห์นประสบความสำเร็จในการกันพวกเขาออกจากงานมากกว่าที่ฟิลลิสเป็น มีหลายครั้งครับคุณหมอ เมื่อคุณมีส่วนร่วมและสร้างปัญหา และเราไม่ได้ตำหนิคุณในเรื่องนั้นแอนเดรียและจอห์นก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นเรื่องจริง ทอมดำเนินการทำลายทฤษฎีที่ว่าต้นตอของปัญหาคือการขาดมิตรภาพทางอารมณ์ บังคับให้พวกเขาพิจารณาว่าจะเป็นอย่างไรหากหุ้นส่วนในมุมมองของพวกเขาอยู่เคียงข้างพวกเขาในการเดินทางครั้งนี้ และยอมรับว่าในสถานการณ์นั้นคงจะมี ไม่มีอะไรนอกจากปัญหา จากนั้นเขาก็พูดว่าเราขอเปิดเผยแก่นแท้ของปัญหาได้ไหม ฉันหวังว่าคุณจะทำแอนเดรียกล่าว บรรยายสรุปการลงจอดบนดาวเคราะห์โลก